สวัสดีครับ รายการกรุงธนบุรี Youth League Magazine กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งครับ หลังจากห่างหายไปกว่า สาม สัปดาห์ครับ การแข่งขันฟุตบอลกรุงธนบุรี Youth League ก็กลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้ง ซึ่งในสัปดาห์นี้ครับเราจะทำการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มกราคม แต่ก่อนที่จะไปติดตามการพรีวิวการแข่งขันในนัดที่จะถึงนี้ เราไปติดตามไฮไลท์การแข่งขันในนัดที่ผ่านมากันก่อนครับ
They call me redneck, and I know what to do. They call me redneck, and I know what to do. They call me redneck, and I know what to do. They call me redneck. And when they call me that, then I get the bass out. Everybody shout out and wind up to the redneck sound. In the dance hall, we go sweat like bad girl. We don't make go louder when I hear them holler my name. They call me redneck, and I know what to do. They call me redneck, and I know what to do. They call me redneck, and I know what to do. They call me redneck, redneck. Wow. Back in the day when I said I would grow, there was nobody that wanted to know. So every day I struggle to try. Well, every time that I
ก็พอใจครับ ทีมก็เล่นได้ตามแผนที่วางไว้ครับ
เอานี้รู้สึกยังเด็กยังเล่นไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะเพราะนักเตะที่ฝากความหวังได้อภิชนศรีเพชรดีเขาวันนี้เขาไม่ค่อยสบายครับ เลยเล่นได้ไม่เต็มที่ครับ
ก็ สองเกมที่ผ่านมาให้อ่าให้อะไรบ้างครับแบบว่า
สองเกมที่ผ่านมาก็ได้รู้ว่าเด็กเล่นเป็นยังไง อันไหนที่เราควรปรับปรุงที่ยังยังไม่ดีครับครับ
Wind up to the redneck sound. Inna the dance hall, we go sweat like bad girl. We don't make go louder when I hear them holler my name. They call me redneck, and I know what to do. They call me redneck, and I know what to do. They call me redneck, and I know what to do. They call me redneck, redneck, redneck.
Now every time that I do my thing, everybody puts their hands up and sings. Redneck is about to explode. Oh Lord have mercy, I. This is what I want to hear. I want you to say my name. Everybody in the place, they call me redneck. And when they call me that, then I get the
ผมชื่อเด็กชายจตุรพัฒน์พัฒนามหาโกศลโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ชื่อเล่นชื่ออัลมอนด์ ก็วันนี้ก็สนุกมากครับ อืม ก็เล่นได้ดีพอแล้ว ครั้งหน้าก็เอาใหม่ได้ครับ
เราน่าจะเป็นผู้ชนะแต่ว่าแพ้นี่รู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็รู้สึกว่าจะกลับมาแก้แค้นใหม่ ก็ไม่มีอะไร
ไม่รู้สึกอะไร แล้วพอยิงแซงสี่สามนี่เป็นไงบ้าง
ดีใจ
ดีใจยังไงอ่ะ
แบบตื่นเต้นขึ้นมาทุ่มสุดชีวิตเลย
ตื่นเต้น
ทุ่มสุดชีวิตเลยเหรอ เป็นไงกรุงเทพคริสเตียนวันนี้เขาเก่งไหม
เก่งโคตรครับ
ก็เก่ง
เก่ง
แล้วก็คิดว่าทัวร์นาเมนต์นี้ชนะมาสองนัดแล้วจะชนะแล้วเราจะเป็นแชมป์ได้ปะ
แชมป์ครับครับ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจครับ
เป็นอะไรนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
บอกบอกเขาหน่อย และนั่นก็เป็นไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลกรุงธนบุรี YOUTH LEAGUE ในนัดที่ผ่านมาครับ โดยในช่วงระหว่างการพักการแข่งขันฟุตบอลกรุงธนบุรี YOUTH LEAGUE ไป ทางสโมสรกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับ ก็ได้ทำการออกบูธเพื่อประชาสัมพันธ์การแข่งขันฟุตบอลกรุงธนบุรี YOUTH LEAGUE รวมไปถึงกรุงธนบุรีอะคาเดมี่ ตามโรงเรียนต่างๆในฝั่งธนครับ โดยจะมีที่ไหนกันบ้างไปติดตามชมกันได้เลยครับ
And when they call me that, then I get the bass out. Everybody shout out and wind up to the redneck sound. Inna the dance hall, we go sweat like fat girl. We done it go louder. When I hear them holler my name, they call me redneck. And I know what to do, they call me redneck. And I know what to do, they call me redneck. And I know what to do, they call me redneck. Redneck. Wow! Back in the day when I said I would grow, there was nobody that wanted to know. So every day I struggled to try.
และนั่นก็เป็นช่วงที่หนึ่งของรายการทั้งหมดนะครับ ซึ่งในช่วงหน้าครับเราจะมาติดตามการวิเคราะห์วิจารณ์การแข่งขันฟุตบอลกรุงธนบุรี YOUTH LEAGUE กับอาจารย์สุวิทย์ทุ่มวงเช่นเคยครับ
ครั้งแรกของคนฝั่งธนกับสโมสรฟุตบอลอาชีพเต็มรูปแบบ สู่การแข่งขันที่สุดเร้าใจ อัศวินดาบม้าที่จะมาประกาศเอกราชให้คนฝั่งธนได้รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว เรากำหนดชะตาของเราเอง สโมสรฟุตบอลกรุงธนบุรี
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของกรุงธนบุรี YOUTH LEAGUE MAGAZINE ครับ เช่นเดิมครับ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับอาจารย์สุวิทย์ทุ่มโมงครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนกรุงธนบุรีอะคาเดมี่ครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลกรุงธนบุรี YOUTH LEAGUE กันครับ มากันที่คู่แรกเลยครับอาจารย์
ครับผม
เป็นไงครับ การเจอกันระหว่างเป็นดาร์บี้แมตช์ฝั่งธน
ก็ผมคิดว่าเป็น ฟุตบอล รุ่นจิ๋วรุ่นหนึ่งที่น่าติดตามแล้วก็น่าชม เพราะว่า
ครับผม
ด้วยศักดิ์ศรีแล้วผมคิดว่าทั้งสองทีมนี้ก็คงจะ ใส่กันอย่างสุดมันอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าเป็นถิ่นฝั่งธนด้วยกันนะครับ
ครับผม
ก็คงจะไม่มีใครยอมใครอยู่แน่นอน
อืม พรพิมพ์พระรามสองกับสิรินุสรณ์นั่นเอง คู่นี้
ใช่แล้ว
ครับผม
ก็แดดล่มลมตกที่ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ และผมมองว่าคู่นี้เนี่ย โดยกระดูกฟุตบอลในเวทีเล็กเนี่ย คิดว่าพรพิมพ์น่าจะมีภาษีกว่าเล็กน้อย
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ตัวทีเด็ดของเขาก็คืออภิชน
ครับผม
ของพรพิมพ์นะครับซึ่งมีมีความจัดจ้านในในทักษะค่อนข้างสูง
ใช่ ใช่ ครับ
ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กไปนิดนึง แต่ผมคิดว่าเมื่อ มาเจอ สิรินุสรณ์ซึ่งก็เอาหัวใจสู้ เอาสปิริตสู้
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ความสามารถของโค้ชทั้งสองคนผมคิดว่าก็สูสี
ใช่ อภิชนนี่อาจจะยิงไม่เยอะ แต่ว่าสร้างสรรค์เกมให้กับพรพิมพ์มาณตอนนั้นแล้ว
ใช่ เราเห็นพิษสงเด็กคนนี้แล้วก็เห็นถึงอนาคตของเด็กคนนี้
อืม ครับ
ก็คิดว่าคู่นี้ก็สนุก ส่วนของสิรินุสรณ์ที่เด็ดของสิรินุสรณ์ก็คงอยู่ที่หมายเลขเจ็ด
เจ็ด
นะครับ ที่ลงมารู้สึกว่าจะ ยิงประตูได้สุดสวยในแมตช์เปิดส่นาม
ใช ใช่แล้วครับ
นะครับ
น้องเติ้ล
ก็คิด คิดว่าสองคนนี้น่าจะได้แสดงอะไรให้เราเห็นถึงทักษะฟุตบอลในรุ่นสิบปีนะครับแต่ผมคิดว่าในใจลึกๆก็คิดว่า
น้อง อือฮึ
ถ้า ทางพรพิมพ์เนี่ย ใช้อภิชนแสดงศักยภาพของเขามาได้เต็มขนาดของเขาแล้วก็
อืม
ทำเกมเหมือนอย่าง สองแมตช์ที่ผ่านมาผมก็เชื่อว่า พรพิมพ์น่าจะขี่นิดๆนะครับแต่ถ้า
อืม
พรพิมพ์ไม่สามารถใช้ศักยภาพของอภิชนได้เต็มที่แล้วก็บวกกับ ทางหมายเลขเจ็ดของ
ของทางสิรินุสรณ์
อนุสรณ์นะครับ
ครับผม
ก็ ซึ่งเห็นการฝึกซ้อมของเขาติดตามเขามาตลอดเห็นการฝึกซ้อมเขาก็ยังมีความมุ่งมั่นในการที่อยากจะคว้าชัยก็คิดว่าน่าน่าน่าสนใจเหมือนกันสำหรับคู่นี้
อืม ใช่ ครับผมสำหรับสองทีมนี้นะครับยังไม่ชนะใครมาเลยนะครับก็ถือว่า
อืม
เกมนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับสองทีมที่จะมาแย่งสามแต้มกันเองด้วย
ใช่ครับผมนะครับก็สนุกครับสำหรับคู่แรกของแมตช์
ครับผม
ปีใหม่
ใช่
ของ กรุงธนบุรียูธลีกนะครับก็นำความสนุกสนานมาให้กับผู้ชมชาวฝั่งธนนะครับตามเชียร์ลูกหลานของเรานะครับเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวฝั่งธนของเราในกรุงธนบุรียูธลีกในคู่แรกครับ
ครับผม มาที่คู่ที่สองกันครับคู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่าง โรงเรียนวัดบึงทองหลางพบกับทางด้านกรุงเทพคริสเตียนคู่นี้เป็นไงครับอาจารย์
แม่คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของประจำสัปดาห์นี้เลย
ครับผม
เอ่อเพราะว่าทางกรุงเทพคริสเตียนกับทางวัดบึงนะครับถึงแม้ว่ากรุงเทพคริสเตียนจะแพ้มาแมตช์แรก นะครับแต่ก็แสดงให้เห็นว่า เอ่อกว่าวัดเวรุจะกินได้โอ้โหเล่นกันถึง
อืม แพ้ในนาทีสุดท้ายเลย
คือ ใช่มันหยดมากนะครับ
ใช่
แล้วก็ชื่อชั้นของเอ่อกรุงเทพคริสเตียนก็ยังคงขลังอยู่
ครับผม
อ่าแล้วก็วันนี้ กรุงเทพคริสเตียนต้องมาเจอกับวัดบึงทองหลางซึ่งชนะมาแล้ว
ใช่
สองแมตช์
ใช่ครับ
ก็ดูเหมือนว่าโดยคะแนนหรือโดย ผลของการแข่งขันเนี่ยวัดบึงจะได้เปรียบกรุงเทพคริสเตียนอยู่หน่อย
อืม
นะครับแต่ก็คู่นี้ผมคิดว่าจะเป็นการวัดอะไรบางอย่าง
ครับ
ผลการแข่งขันของคู่นี้ผมว่าจะวัดว่า ใครที่จะมีโอกาสเข้าไปลุ้นแชมป์
ใช
กรุงธนยูธลีกนะครับ
่ อือฮึ
แต่ก็ถ้าเปรียบกันแล้วสองทีมนี้ ผมเห็นว่า กระดูกวัดบึงยังดูมีภาษีกว่ากรุงเทพคริสเตียน
อืม
แต่อย่างที่บอกกันนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบว่ากรุงเทพคริสเตียนยัง มีศักดิ์ศรีอยู่
ใช่ครับ
นะครับผมคิดว่าคู่นี้คงได้เบียดกันสนุกแล้วก็คงได้ลุ้นเหมือนกับ แมตช์ที่กรุงเทพคริสเตียนเจอกับวัดเวรุ
อืม
ที่เล่นกันฝ่าจะรู้ผลก็นาทีสุดท้าย
ใช่ครับ
นะครับแต่ผมคิดว่าตัวแปรเนี่ยของ คู่นี้คงจะอยู่ที่ผู้เล่นสองคนของวัดบึงทองหลางซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพการยิงประตูที่ดีมาก
ครับผม
นะครับแล้วก็มีผลของการทำสกอร์ค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับโดยเฉพาะหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ
เจส
หมายเลขสิบเอ็ดเนี่ยวรรณพัฒน์กับหมายเลข โทษนะครับหมายเลขสิบเอ็ดของวัดบึงเนี่ย เจษฎากรนะครับแล้วก็หมายเลขสิบห้านะครับธีรพัฒน์เนี่ยสองคนเนี้ย
อือฮึ
โดยเฉพาะธีรพัฒน์
อืม
ทาง คุณโจยคิดว่ายังไงเห็น
ผมว่า ธีรพัฒน์นี่เป็นผู้เล่นที่เคลื่อนที่ในแดนหน้าค่อนข้างดีเลยครับ แล้วก็มีจังหวะจบสกอร์ที่ดีมาก
เห็นการเคลื่อนที่ของเขาเหมือนบอลผู้ใหญ่เลยนะ
ใช่
มีการแล้วก็ให้บอลไปแล้วขยับหาพื้นที่เล่นแม่เด็กในวัยแค่สิบปีเท่านั้นเองนะครับ
อืม ครับผม
แต่เห็นการเล่นของเขาเนี่ยโอ้โหน่าตื่นตาตื่นใจเลยนะครับนะประธานสโมสรเราเนี่ยพี่ป๊อปเรานี่บอกว่าโอ้โหไม่คิดว่าเด็กในอายุขนาดนี้จะ
ใช่ สามารถเล่นได้เท่านี้อืม
เอ่อและทำให้มีกำลังใจอยากจะทำบอลเด็กๆอ่าอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นการจุดประกายให้กับเด็กๆในในย่านฝั่งธนเราด้วยนะครับผมคิดว่าสองคนนี้ครับจะเป็นตัวแปรให้กับวัดบึงทองหลางว่า
ใช่ ครับผม ครับผม อืม
สามารถจะเก็บชัยได้หรือเปล่านะครับสามารถจะกลับมายิง ประตูคู่แข่งได้ระเบิดเถิดเทิงหรือเปล่านะครับก็ต้องมาดูเขา
ใช่ แต่ผม
ส่วนทางของคริสเตียนเนี่ย
แต่ก็ไม่ง่ายเพราะคริสเตียนก็มีผู้เล่นกองหลังที่ค่อนข้างดีเลย
ใช่หมายเลข
หมายเลขสาม
อ่าหมายเลขสามก็คือจตุพัฒน์
ครับผม
อ่าจตุพัฒน์นี่รูปร่างสูงใหญ่
อืม
นะครับแล้วก็สกัดได้อย่างอ่าเนียนด้วยแล้วก็ยิงไกลได้ดี
ใช่ ใช่ครับ
อ่าวัดบึงผมว่าวัดบึงก็น่าจะไปทำการบ้านมาแล้วก็ ถ้าแก้ไขจุดนี้ได้ผมคิดว่าคู่นี้ผมว่าเบียดกันสนุกนะ
ใช่
เออเบียดกันสนุก
พูดถึงน้องหมายเลขสามของคริสเตียนนี่ลีลาละไม้คล้ายกับทางด้านชิตินนท์ศรีชัยนะครับ
อ่า
ที่เคยอยู่กรุงเทพคริสเตียนมาก่อนเหมือนกัน
อ่าหุ่นพอๆกันสูงใหญ่
ใช่ ตีเหมือนกันเลย
อ่าตีๆเหมือนกันด้วยนะอ่านะครับก็มาดูว่า
ใช่
อ่ารุ่นในแอดของ บี ซี ซี เด็กคนนี้เนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหน
อืม ครับผม
และโดยเฉพาะกับแมตช์วัน
ว่าสัปดาห์อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้
สัปดาห์นี้นะฮะ สนุกครับนี่คือไฮไลท์ของ อีกทีมมีอีกทีมหนึ่งที่จะเข้าไปแย่ง ตำแหน่งของวัดเวลุได้หรือเปล่า
อืม
อ่าเพราะตอนนี้วัดเวลุก็ยัง
ยังลุ้นอยู่
คะแนนก็เอ่อคะแนนถึงแม้ว่าจะชนะมาสองแมตช์แล้วแต่ผมคิดว่า วันนี้ น่าชมครับทั้งสองคู่เลย
ใช่เพราะว่าถ้าวัดบึงชนะครับ ก็จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูง
อ่า
ใช่ แล้วก็วัดเวความกดดันก็จะไปตกที่วัดเวด้วย
แต่ถ้ากรุงเทพคริสเตียนชนะ
โอ้โห คราวนี้ยิ่งสนุกใหญ่เลย
ใช่เพราะกรุงเทพคริสเตียนแข่งน้อยยังแข่งไปแค่แมตช์เดียวเอง
ใช่
นะครับทีมอื่นแข่งไปสองแมตช์ละ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น วันนี้ก็จะเป็นการวัดว่า คู่ชิงหรือคู่ไฮไลท์ของวันสุดท้ายเนี่ย
ใช่
จะสนุกขนาดไหน
ครับผม ก็อย่าลืมนะครับติดตามชมกันได้ครับสำหรับฟุตบอลกรุงธนบุรียูธลีกในสัปดาห์นี้นะครับ โรงเรียนพรพิมพ์พระรามสองพบกับโรงเรียนสิรินุสรณ์วิทยา ส่วนคู่ที่สองครับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับพบกับโรงเรียนวัดบึงทองหลาง ยังไงก็มาติดตามได้ที่สนามฟุตบอลกรุงธนบุรีครับ หรือว่าถ้าไม่สะดวกมาครับก็ ติดตามชมผ่านทางเว็บไซต์กรุงธนบุรี เอฟ ซี ดอท คอม ครับ ก็เรียกว่าชมฟุตบอลสองคู่นี้เสร็จแล้วก็ต่อด้วยแดงเดือดเลย
โอ้โห
เออ
น่าสนุกสนุกนะครับ
น่าสนุกก็ถ้าใครมาติดตามชมที่สนามนะครับก็มาร่วมเชียร์ฟุตบอล แมนยูลิเวอร์พูลต่อกันที่สนามได้เลยเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก่อนจะจากไปผมมีข่าวดีมาฝากโรงเรียนฝั่งธนทุกโรงเรียนนะครับ ทางสโมสรกรุงธนบุรี เอฟ ซี ของเรา
อืม
ก็กำลังจะ เอ่อเปิดอะคาเดมี่รวมไปถึงเปิดโอกาสให้กับโรงเรียนทางฝั่งธนนะครับในการ เอ่อเข้ามาใช้สนามของกรุงธนบุรี เอฟ ซี นะครับ ซึ่งทางด้านพี่ป๊อปของเรา ก็เรียกได้ว่าหั่นราคาให้กับ โรงเรียนทางฝั่งธนนะครับมีโอกาสเข้ามาใช้สนามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็
อืม
จากแปดร้อยบาทชั่วโมงหนึ่ง
โอ้โห
ตอนนี้เหลือแค่สี่ร้อยบาท
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดกระหน่ำเลย
ใช่แต่ว่าชั่วโมงละชั่วโมงแรกสี่ร้อยบาทนะครับชั่วโมงนี้ชั่วโมงต่อไปเรื่อยๆครับเหลือสองร้อยบาท
โอ้โห
ก็ถ้าโรงเรียนไหนสนใจนะครับก็ มาร่วมใช้สนามกรุงธนบุรีได้นะครับ ก็ติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับก่อนลากันไป ห้าประตูสุดสวย ในนัดที่แล้วจะเป็นลูกไหนบ้างไปติดตามชมกันครับ
อืม ครับผม
สำหรับวันนี้ผมกับอาจารย์สวิทย์ทุ่มโมงครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ